Eyes wide open แบ่งกันเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งดีกับฝั่งร้ายอะไรอย่างนี้ ว้าว แบ่งพรรคแบ่งพวก ฝั่งซ้ายเป็นสี น่าจะเป็นแบบคนดีฝั่งขวาก็น่าจะเป็นแบบสีดำ black แบบน่าจะแบบอำมหิตนิดนึงอะไรอย่างนี้ ร่วมโต๊ะกินข้าวด้วยกัน จบแล้วนะคะ ฉันบอกแล้วว่าใน MV More and More ตอนจบมันต้องเชื่อมต่อมาใน MV ต่อไป แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะคะทุกคน ก็ถ้าใครไปดูใน MV More and More ตอนสุดท้ายมันจะมี Apple หล่นลงมา แล้วมันก็จะมีหน้าจอเด้งฟุบสีแดง ก็ถ้าใครยังไม่เห็นหรือว่าใครไม่ได้สังเกตก็เดี๋ยวบาสจะขึ้นมาให้ดูนะคะ one two three นั่นแหละ ฉันบอกแล้วฉันคาดเดาไม่ผิดเลยก็มันก็เลยมาเป็น MV นี้ขึ้นมานะคะ ก็หลังจากที่บัสดูแล้วนะ ก็เหมือนกับว่าจะแบ่งเป็นพรรคนะคะสองฝ่าย ฝ่าย good ฝ่าย bad อะไรอย่างนี้ก็แบบฝั่งซ้ายก็จะดูแบบ สวยๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งสีดำทุกคนสีดำแซ่บมากเหมือนด้านมืดของจิตใจคนเรานะคะ ก็ถ้าเดาน่าจะเกี่ยวกับพวก ในสวน อาดัม อีฟ เอเดน อะไรเงี้ย น่าจะเกี่ยวเนาะ เพราะว่ามันเชื่อมกันหลาย ๆ อย่างองค์ประกอบรวมเนาะ ก็ เอาเป็นว่าไว้รอติดตามชมกันในวันที่ 26 เดือนตุลานี้นะคะ เวลา 4 โมงของไทยเราเนาะ ก็ถ้าใครเป็นวันนะคะ ก็อย่าลืมไปกดสตรีมมิ่งแล้วก็ไปช่วยกันปั่นวิวด้วยกันนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า I Can't Stop Me ก็สำหรับวันนี้บาสก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย